ด้วยบุญบารมีธรรมแห่งองค์หลวงพ่อไพบูลย์สุมังคโล หลวงพ่อไพบูลย์ท่านเคยเล่าว่าสมัยที่เป็นฆราวาสท่านเป็นคนจนมากไม่มีเงินจะทำบุญกับเขาเลย ท่านไปนั่งตากแดดเป็นชั่วโมงจนเหงื่อท่วมกาย แล้วเดินไปที่หลังโบสถ์วัดแห่งหนึ่งแล้วท่านเดินไปที่ด้านหลังพระประธานแล้วท่านน้อมเอาศีรษะที่ชุ่มไปด้วยเหงื่อพร้อมสองมือทั้งสองแนบลงที่หลังพระประธานแล้วกล่าวสัจจวาจาว่า ข้าพเจ้าไม่มีทานอันใดมาถวายข้าพเจ้าขอน้อมถวายเหงื่อจากการตากแดดขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา เมื่อขณะสิ้นคำอธิษฐานนั้นแล้วได้เกิดแผ่นดินสะเทือนในมหาสัจจวาจาของหลวงพ่อไพบูลย์ ซึ่งหลวงพ่อไพบูลย์ท่านได้รับพยากรณ์แล้วว่า พระนิยตโพธิสัตว์ คือพระโพธิสัตว์ที่ได้รับการพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าแล้ว แผ่นดินไม่สิ้นพระโพธิสัตว์ หลวงพ่อไพบูลย์ผู้ได้รับพุทธพยากรณ์ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตแม้แต่เหล่าพระป่ากรรมฐานสายหลวงปู่มั่นยังรับรอง พระนิยตโพธิสัตว์คือพระโพธิสัตว์ที่ได้รับการพยากรณ์จากพระพุทธเจ้า พระเทพวิสุทธิญาณหลวงพ่อไพบูลย์สุมังคโลวัดอนาลโยทิพยารามอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ท่านเป็นพระมหาโพธิสัตว์ผู้สร้างบารมีจากศรัทธาธิกะที่หลวงปู่ชอบฐานสโมหลวงปู่สิมพุทธาจาโรหลวงปู่แว่นธนปาโลหลวงปู่หลวงกตะปุญโญ หลวงพ่อประสิทธิ์ปุญญมากโรรับรอง จากหนังสือประวัติของหลวงปู่ชอบฐานสโม หลวงปู่ชอบท่านบอกว่าหลวงพ่อไพบูลย์สุมังคโลเป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีในพระศาสนา หลวงปู่ชอบฐานสโมท่านยกเรื่องอดีตชาติของท่านกับหลวงพ่อไพบูลย์สุมังคโลให้ฟังว่า ในสมัยพระพุทธเจ้ากักกุสันโธ หลวงปู่ชอบเกิดเป็นอาจารย์ฤาษีอยู่ที่เมืองยอนประเทศพม่า ท่านบอกในชาตินั้นเราได้ฌานสมาบัติ8เหาะเหินเดินอากาศได้ ในชาติที่ท่านเกิดเป็นอาจารย์ฤาษีที่เมืองยอนประเทศพม่า ท่านมีลูกศิษย์ฤาษีที่ได้มาบวชพบกันในศาสนาพระพุทธเจ้าสมณโคดมองค์ปัจจุบัน มีท่านพ่อลีธรรมทโร หลวงปู่เหรียญวรลาโภ หลวงปู่จามมหาปุญโญ หลวงพ่อไพบูลย์สุมังคโล ในส่วนของหลวงพ่อไพบูลย์สุมังคโลนั้น หลวงปู่ชอบฐานสโม บอกหลวงพ่อไพบูลย์ท่านได้รับพยากรณ์จากพระพุทธเจ้ากักกุสันโธ รับรองความเป็นพระมหาโพธิสัตว์ให้กับท่าน ในชาติที่ท่านเกิดเป็นฤาษีที่เมืองยอนประเทศพม่า หลวงปู่ชอบท่านบอกว่า ภัทรกัปหน้าจะมีพระพุทธเจ้า10พระองค์ หลวงพ่อไพบูลย์ท่านจะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่8ในอนาคต พระเทพวิสุทธิญาณ หลวงพ่อไพบูลย์สุมังคโล เจ้าอาวาสวัดอนาลโยทิพยาราม ดอยบุษราคัม อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา ท่านเป็นพระป่ากรรมฐานที่เน้นการปฏิบัติและการพัฒนาควบคู่กันไป โดยเฉพาะกับการอนุรักษ์ป่าเขาลำเนาไพรให้คงอยู่ในสภาพเดิมตามธรรมชาติ ท่านถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ท่านชอบบอกเสมอๆว่า รู้ไหมว่าพระพุทธเจ้าท่านประสูติในป่า ตรัสรู้ในป่า ทรงแสดงปฐมเทศนาในป่า และท้ายที่สุดท่านเสด็จปรินิพพานก็ในป่า หลวงพ่อเองท่านก็มีวาสนาบารมี สามารถสื่อหรือติดต่อกับเทพเหล่านี้ได้อย่างน่าอัศจรรย์ อย่างเช่นกรณีของมังกร ซึ่งสินแสจากเมืองจีนท่านหนึ่งได้มาเยือนเขาแห่งนี้ และได้บอกกับหลวงพ่อว่า ลักษณะของภูเขานี้ตามตำราจีนเรียกว่าเขามังกร แต่เขามังกรลูกนี้ค่อนข้างแปลก เพราะมังกรตัวนี้หัวหันลงไปทางกว้านพะเยา ซึ่งเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ มังกรตัวนี้ปกติจะเล่นน้ำอยู่ในทะเลสาบใหญ่แห่งนี้ พอเล่นน้ำเสร็จเรียบร้อยพอใจแล้ว ก็จะชูคอขึ้นสูง คอยาวเข้าไปถึงกรุงเทพ ไปคาบเงินมาเป็นฟ่อนๆ โยนมาบนเขาลูกนี้ ซึ่งในการต่อมาคำบอกเล่าของสินแสที่ได้ฟังแล้วคล้ายกับจะเป็นนวนิยายแฟนตาซี ก็กลับกลายมาเป็นเรื่องจริงอย่างน่าอัศจรรย์ใจ ตรงตามคำพยากรณ์ทุกประการ เพราะในขณะที่หลวงพ่อกำลังก่อสร้างวัดอนาลโยอยู่นั้น ท่านได้มีนิมิตบอกเหตุว่า ควรสร้างพระเจดีย์องค์ใหญ่ขึ้นบนพื้นที่ว่างบริเวณยอดเขา แต่ก็ติดขัดเรื่องของปัจจัยในการก่อสร้างที่ดีดนิ้วคำนวณแล้วสาหัสเอาการอยู่ แต่ในเวลาต่อมาก็ได้มีนายธนาคารท่านหนึ่งร่วมถวายปัจจัยจำนวนหลายล้านบาทเป็นค่าก่อสร้างพระเจดีย์องค์นี้ พระเทพวิสุทธิญาณเป็นพระเถระที่มีปฏิปทาเป็นพระกรรมฐานในสายพระอาจารย์มั่น เป็นที่เคารพเลื่อมใสของชาวบ้านในเขตจังหวัดพะเยาและจังหวัดใกล้เคียง ท่านมีความเคร่งครัดต่อการฝึกฝนวิปัสสนากรรมฐาน ด้วยกิตติศัพท์แห่งคุณงามความดีที่ท่านได้ฟื้นฟูสภาพจากสำนักสงฆ์วิปัสสนาที่ไม่มีอะไรเลย จนกลายเป็นวัดที่โดดเด่นคือวัดอนาลโยทิพยารามจนเป็นที่นับถือเลื่อมใสของพุทธศาสนิกชนทั่วไป แม้ทุกวันนี้พระอาจารย์ไพบูลย์สุมังคโลวัดอนาลโยทิพยาราม แม้จะดำรงตำแหน่งพระสังฆาธิการชั้นผู้ใหญ่แต่วัดปฏิบัติท่านยังคงเรียบง่ายดุจเดิมยังคงให้การอบรมศีลธรรมแก่สาธุชนที่เข้ามาทำบุญฟังธรรม เน้นให้ประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาตามหลักเบญจศีลเบญจธรรม เป็นข้อปฏิบัติพื้นฐานในการดำรงชีวิตให้เป็นปกติสุขในสังคม แม้สังขารเริ่มโรยราไปบ้างตามกาลเวลาแต่จิตใจของท่านยังเข้มแข็งเป็นบุคคลต้นแบบในการดำเนินชีวิตที่ดีงามโดยแท้